คลิปนี้นะครับจะเล่าเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะ 2 คนนะครับที่น่าจะมีผลกับทีมชาติไทยในศึกอาเซียนคัพอย่างแน่นอน แต่ว่าในฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนเนี่ยไม่ว่าจะมาหรือว่าไม่มาเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นการลองทีมของอิชิอินะครับการเตรียมการหน้างานก็เป็นเรื่องที่โค้ชเองต้องแบกรับ แล้วก็ต้องมีแผนสำรองเอาไว้อยู่แล้ว อาการของ 2 คนที่ผมบอกก็คือนิโคลัสมิคเกลสันนะครับกับทางสุภโชคสารชาติ เอาสุภโชคก่อนละกัน ก็ไม่มีชื่อทั้งตัวจริง และก็ตัวสำรองกับทางซัปโปโรนะครับในการเล่นกับทางเซเรโซซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ถ้าเราว่ากันตามตรงนะครับก็คงต้องมองถึงอนาคตสุภโชคได้เลยว่าการจะเล่นในเจลีก1คงเล่นกับซัปโปโรเนี่ยยากมากนะครับเนื่องจากว่าซัปโปโรโอกาสตกชั้นสูงนะครับในอีก 3 เกมที่เหลือเนี่ยพวกเขาต้องเก็บชัยชนะรวดเลย แล้วก็ลุ้นให้คู่แข่งในโซนบนพลาดให้หมด โดยเฉพาะคาชิวะเรโซซึ่งตามหลังตอนนี้ถึง 7 คะแนน เกมหน้าเนี่ยถ้าพลาดเนี่ยทุกอย่างแทบจะจบแล้วสำหรับซัปโปโรคราวนี้สถานการณ์ของทางสุภโชคเนี่ย เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับในช่วงเวลาที่ต้องมาช่วยทีม ก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีนักสำหรับเขา เพราะว่าการจะทำราคาหรือว่าการสร้างฟอร์มเนี่ยผมว่ามีหลายคนจับตามองสุภโชค เพราะว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยเขามีโอกาสที่จะถูกปล่อยตัวทั้งการขายขาด หรือว่าการปล่อยยืมตัวเพื่อเล่นในเวทีเจลีก1แต่ว่าถ้าซัปโปโรไม่ได้แผนในการปล่อย หรือไม่ได้มีคนที่เสนอราคาในการที่จะยืมตัวหรือว่าซื้อตัวที่สูงพอเนี่ย ก็ต้องไปเล่นในเจลีก2เพราะสัญญาเนี่ยยังอยู่กับทีมอีก 4 ปีด้วยกัน ก็การพักเบื้องต้นเนี่ยประมาณสัก 2 สัปดาห์ ผมว่าในรายของสุภโชคเนี่ยโอกาสที่จะเล่นทีมชาติน่าจะยากนะครับ เพราะว่ามันเหลือเวลาอีก 1 สัปดาห์จะเข้าแคมป์เก็บตัวของการเจอกับเลบานอน และก็สปป.ลาว 2 เกม 14 แล้วก็ 17 พฤศจิกายน ส่วนในรายการอาเซียนคัพก็อยู่ที่ว่าอิชิจะเรียกไหมคำตอบคือผมว่าเรียกแน่ ถ้าสุภโชคว่าง ซึ่งว่างอยู่แล้วเพราะเจลีกเนี่ยปิดฤดูกาลพอดี แล้วโปรแกรมช่วงนั้นเนี่ยก็ไม่มีนะครับการเตะอาชีพของสุภโชคแล้ว ก็จะโฟกัสกับทีมชาติได้แต่ถ้าเกิดต้องการรักษาอาการบาดเจ็บเพื่อให้มันหายขาด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อิชิต้องประเมินด้วยนะครับ เพราะมันไม่ได้ส่งผลดีกับสุภโชคเลย จากการที่เขามาบาดเจ็บหนักกับทีมชาติในเกมกับสิงคโปร์และก็ทำให้อ่อนๆแอดๆกับการเล่นให้กับซัปโปโรซึ่งเป็นต้นสังกัดด้วยนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย อันนี้น่าเห็นใจนักเตะมากๆ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไม่มาเล่นทีมชาติเอาก็ไม่รักชาติอีก ก็เป็นประเด็นเงี้ย แต่พอเขาเจ็บเห็นไหมครับ มันส่งผลสำคัญมากๆ แต่ไม่ใช่ว่าไม่สนับสนุนให้มาเล่นทีมชาติ พร้อมนักเตะเขาประเมินตัวเองเขารู้ว่าเขาจะมาหรือไม่มา นี่คือเคสของสุภโชคสารชาตินะครับ ขณะที่นิโคลัสมิคเกลสันผมไปดูมาเรียบร้อยแล้วนะครับอาการไม่หนักมากเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็ก แล้วก็เขาดูแล้วเนี่ยไม่อยากให้มันเจ็บเยอะมากจนเกินไป ก็เป็นทีมแพทย์ของทางโอเดนเซ่ก็เบรกว่าให้หยุดเล่นเกมนี้ไปก่อน เพราะว่าด้วยสถานการณ์ของโอเดนเซ่เนี่ยคือทีมไม่ได้ลุ้นนะหนีตกชั้นเหมือนตอนที่เล่นในฤดูกาลก่อน คือการมาเล่นในลีกรองของเดนมาร์กเนี่ยผลงานของพวกเขาดีมากๆ แล้วก็เตรียมจะ comeback นะครับขึ้นไปในลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่ง ผมเลยคิดว่า มิคเกลสันเองอันนี้ไม่ได้ save เพื่อมาเล่นทีมชาตินะครับก็คือ save เพื่อที่จะเล่นกับสโมสรต่อแต่ส่งผลดีกับทีมชาติก็คือว่าถ้าเกิดพักเนี่ยผมประเมินเบื้องต้นไม่กี่วันคือไม่ถึงสัปดาห์แล้ว 3-4 วันกลับมาซ้อมได้เพราะว่าเขาไม่อยากให้อาการมันหนักขึ้นก็คิดว่ามิคเกลสันน่าจะไม่มีปัญหาในการมาเล่นให้กับทีมชาติไทยอยู่ที่ว่ารอบนี้ อิชิจะเรียกมาหรือเปล่าซึ่งถามว่าต้องทดสอบมิคเกลสันไหมไม่ต้องทดสอบแล้วนะครับเห็นอยู่แล้วว่าเล่นได้หรือไม่ได้นะครับคือมันเกินกว่าที่เรามีอยู่แล้วกับแบ็คขวาทีมชาติในรอบหลายปีที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยถ้าอิชิไม่เรียกปล่อยให้พักเต็มๆอาเซียนคัพก็เอามิคเกลสันมาใช้งานได้เพราะว่าเป็นช่วงเบรกหนีหนาวของฟุตบอลลีกสแกนดิเนเวียนนะครับที่เดนมาร์กพอดีก็ลองประเมินดูนะครับ2สถานการณ์ซึ่งผมคิดว่าการลองทีมในรอบนี้มันก็มีความจำเป็นมากกว่าสำหรับตัวใหม่ๆนะครับเนื่องจากว่าหลายๆคนที่เล่นมาในฟีฟ่าเดย์2รอบก่อนเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยเก็บตัวฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพราะช่วงอาเซียนคัพเนี่ยมันมีโปรแกรมไทยลีกแข่งขันแล้วหลายตัวที่อิชิเรียกมาติดในทีมชาติชุดปัจจุบันเนี่ยก็มีโปรแกรมแข่งขันในช่วงเวลาณขนาดนั้นด้วยเดี๋ยวติดตามสถานการณ์แบบนี้นะครับอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยววันที่ 7 พฤศจิกายนเนี่ยจะมีการ ประกาศรายชื่อทีมชาติไทยที่จะเก็บตัวในช่วงอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ซึ่งเดี๋ยวจะรู้กันนะครับว่ารายชื่อพวกนี้ มีการเช็คกันล่าสุดแล้วเนี่ยอิชิจะให้ติดหรือไม่ติดครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ